กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนหวยแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ทุกคนนะครับ แล้วก็มาดูหลังหวยออกกันนะครับผมว่าสูตรไหนเข้าบ้างนะครับผม หวยวันนี้ออก เก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หก นะครับแล้วข้างล่าง เจ็ดสิบ นะครับผม วันที่แล้วมันออก หกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หก นะครับผิดกันตัวหน้าตัวเดียวนะครับผม นี่ครับแฝดคนละฝานะครับผมไม่เหมือนกันตรงไหนอะ <laughs> ไม่เหมือนกันตรงไหนนี่ครับผมโอ้หลายสำนักครับงวดนี้โดนกันตรึมเลยครับหลายสำนักนะครับ นะครับ อ่างวดนี้ทำได้แค่โต๊ดนะครับผมได้แค่โต๊ดนะครับนี่กะว่าตรงๆนะครับชุดเต็มนะครับ อ่าได้สู่อ่าได้โต๊ดศูนย์หนึ่งหกชุดหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งศูนย์นะครับได้สองชุดนะครับ นะครับสูตรมันตรงมันเข้าโต๊ะสองคู่นะครับสองชุดนะครับผมนี่ ครับชุดชุดเต็มหกสิบห้านะครับผมนี่ นี่ครับชัดๆนะครับผมลงไปคลิปที่ผ่านมานะครับ ลงให้ดูแล้วชุดสามตัวนะครับผม สามตัวบนนะครับเด่นห้าไม่มานะครับจับห้าผิดนะครับ นะครับจับห้าผิดเนาะ นี่สามตัวบนจับห้า ไม่มาไม่เข้านะครับจับให้ไม่ถูกนะครับผม อ่าแต่สองตัวบนนะครับ วิ่งห้ากับศูนย์เข้าศูนย์นะครับแล้วก็ศูนย์เจ็ดไปลงล่างนะครับ ศูนย์เจ็ดไปเข้าล่างครับล่างเจ็ดศูนย์นะครับถือว่าผิดนะถือว่าผิดนะครับผมเพราะว่าให้บอลแล้วไม่ออกล่างนะครับผมแต่เข้าศูนย์นะครับห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มามาสิบหน่วยเจ็ดกับศูนย์เข้าศูนย์นะครับ ดูออกเลยครับจับศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าออกศูนย์หกครับนะฮะออกตัวเดิมนะครับผมออกผ่ากลางเฉยเลยครับผมนี่เสียดายมากครับนี่นะ แล้วก็สองตัวบนเข้าศูนย์หกตรงๆนะครับนี่ครับ นะครับเข้าศูนย์หกตรงๆนะชุดเต็มนะครับชุดเต็มนะครับผมชุดเต็มเข้าศูนย์หกตรงๆนะ แล้วก็ นี่ครับ มาเข้าตัวที่สามร้อยสิบหน่วยนะครับห้า เก้า ศูนย์ นะครับ นะครับร้อยสิบหน่วยนะเข้าตัวที่สามนะครับผมมาศูนย์หกนะหนึ่งศูนย์หกนะครับผม แล้วก็ล่างนะครับล่างนะครับล่าง เด่นไม่มาครับผมไม่มาเลยนะครับเด่นผิดนะครับผมสี่กับสามครับแต่ถ้าใครซื้อเอาสี่สามไปซื้อนะมันก็ออกสามตัวล่างมันมีออกอะไรนะ อ่าสามสี่สามหรือสี่สามสี่นะครับนะครับ ถ้าใครจะซื้อสี่สามก็เนาะไปซื้อลอตเตอรี่อะไรเงี้ยก็จะมีโชคไปนะครับผม ทางหน้ามันตัวหามนะครับออกหามนะครับ เอ่อ สิบหน่วย สิบหน่วยเข้าครับศูนย์กับเจ็ดเนาะเข้า ครับสิบหน่วยเข้าศูนย์กับเจ็ดเข้าครับผม ไม่พลาดนะ สองตัวล่างครับสองตัวล่างผิดนะครับไม่มีไม่มีเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับมีแต่ศูนย์หกหกศูนย์แล้วก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนาะผิดเนาะ ล่างผิดครับผม ล่างผิดจริง สิบหน่วยเข้าอยู่ครับ โอเคนะครับผมก็มาส่งข่าวแค่นี้นะครับอันไหนสูตรไหนเข้าไม่เข้านะครับผม นะครับ ล่างไม่เข้าแล้วครับล่างผิดเลย สิบหน่วยร้อยสิบหน่วยร้อยสิบหน่วยมาตัวที่สามเนาะ สองตัวตรงๆเข้าศูนย์หกครับผมเข้าตัวเดิมเนาะตัวเก่ามัน ให้ศูนย์เจ็ดบนมันออกล่างเจ็ดศูนย์นะครับวิ่งศูนย์กับห้าเข้าอยู่เนาะออกผ่ากลางใช่ไหมเห็นนะครับ นี่ครับ เสียดายมากสับตัวบนจับให้ไม่ถูกนะข้อเด่นห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มาครับ เด่นห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มาเนาะ มาสิบหน่วยศูนย์กับเจ็ด อ่าชุดสามตัว ตรงเข้าโต๊ะสองชุดนะครับศูนย์หนึ่งหกแล้วก็หกหนึ่งศูนย์นะครับนี่ครับ นะครับชัดๆนะครับผม นี่ครับ เนี่ย โถท่านกองทำเรากันเนาะดูเอาเองแล้วกันโอ้โหเสียดายมากเลยครับผม นะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวไอ้คิดให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวมาลงสองตัวล่างครับผมนะลองสองตัวล่างก่อน นะครับผมแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ